ความปรารถนาของมนุษย์เพศชายทุกคนคือการเพิ่มขนาดอวัยวะเพศของเขา เพราะมันมีผลต่อจิต และอารมณ์นั่นคือเหตุผลที่หลายคนใช้วิธีพิเศษเพื่อเพิ่มความมั่นใจในตนเอง vigasil ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงท่านชายผสม CBD คุณสมบัติ ช่วยในการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ช่วยกระตุ้นระบบประสาทบำรุงกำลังให้มีความกระชุ่มกระชวย ช่วยยับยั้งเอนไซม์ฟอสโฟไดเอสเตอร์ส 5 ในกล้ามเนื้อเรียบของอวัยวะเพศชาย เพิ่มการไหลของโลหิตไปเลี้ยงที่อัณฑะช่วยรักษาความผิดปกติทางเพศ ช่วยในการแข็งตัวของอวัยวะเพศ เพิ่มอัตราการหมุนเวียนโลหิต ไปยังอวัยวะเพศชายรวมไปถึงช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศบำรุงกำลังทางเพศ ช่วยเพิ่มความใคร่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะเพศชายรวมไปถึงการแข็งตัวการผ่อนคลายของอวัยวะเพศชาย ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายช่วยเพิ่มจำนวนของอสุจิ ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของระบบสืบพันธุ์ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศชาย และช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายรวมถึงจำนวน และการเคลื่อนไหวของอสุจิได้อย่างชัดเจน สามารถเพิ่มจำนวนสเปิร์มได้ถึง 70% เหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะมีบุตรยากหรือต้องการมีบุตร คำแนะนำในการสั่งซื้อ กรุณาคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ของผู้ผลิตให้กรอกชื่อ และหมายเลขโทรศัพท์ของคุณให้ครบถ้วนจากนั้นคลิกปุ่มสั่งซื้อ ผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันคำสั่งซื้อ รอรับสินค้าในระยะเวลา 2-3 วัน ชำระเงินปลายทางหลังจากได้รับสินค้า